สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถนะคะ ปี2025 นะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ Ford Ranger DBL XLS นะคะโฉมปีล่าสุดเลยค่ะ 2025 นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมกันค่ะว่าเจ้า Ford Ranger XLS รุ่นนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนตรงไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็มีตรงไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ซึ่งราคาค่าตัวนะคะในรุ่นของ DBL XLS คันนี้นะคะโฉมปี 25 มาพร้อมกับราคา 919,000 บาทนะคะ แต่ว่า น้องหมวยลี่จัดโปรพิเศษให้เลยค่ะ ขายในราคาเพียง 789,000 บาทเท่านั้น พร้อมกับฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ติดต่อน้องหมวยลี่ได้เลย ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ 0944968939 หรือว่าแอดไลน์ QR Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะสำหรับในรุ่น Ford Ranger DBL XLS นะคะโฉมปี 25 นี้นะคะ มีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ จากเดิมเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นสีเทาดำกาไฟแบบนี้นะคะ เพิ่มความ limited ให้กับตัวรถนะคะ เวลาตกกระทบกับแสงเนี่ย สีตัวนี้จะสะท้อนแสงเงาวับมากนะคะ ดูหล่อมากเลย แล้วก็ตัดกับตัวกระจังด้านบนนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวรถดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมีอยู่แล้วไฟ C Cam LED มีให้เรียบร้อยค่ะนะคะถัดลงมาจะเป็นในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกนะคะ ปกติโคม ตัวครอบตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่นี้จะทำเป็นดำเงาทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้านะคะก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเครื่องยนต์เครื่องยนต์เหมือนเดิมเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ ให้พละกำลังแรงม้าถึง 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ อ่ะต่อกันที่คิ้วซุ้มล้อเหมือนเดิมเลยค่ะ 3 นิ้วดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็แตกต่างคือตรงนี้เลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ ได้ขอบล้อแม็กเท่าเดิมค่ะ 17 นิ้วนะคะ แต่ลายล้อแม็กลวดลายล้อแม็กเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีขีดสีเทาแบบนี้นะคะ ปกติจะเป็นสีบรอนซ์เงินล้วนเนาะพอเปลี่ยนล้อแม็กแล้วเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สังเกตดีๆล้อแม็กลายแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆตัว Stormtrak เลยนะคะ แต่ตัวนี้แค่เป็นขีดเทาดำนะคะ ก็ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกเหมือนเดิมค่ะ คอยล์สปริงปีกนกคู่มีให้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่เปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในส่วนของหูกระจกนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่เท่าเดิม ทัศนวิสัยมองเห็นดีชัดเจนเหมือนเดิม เปลี่ยนในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ จากเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ถ้าเป็น XLS โฉมปี25เนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งเขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย จะช่วยให้คุณลูกค้านะคะ เวลาขับไปต่างจังหวัดเวลาขับไปที่นึกถึงเขาเรียกว่าป่านะคะ เวลามีกิ่งไม้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันช่วยลดรอยขีดข่วนได้ดีกว่าตัวเดิมนะคะนะคะ หูกระจกก็มีไฟเลี้ยวมาให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เขาเปลี่ยนนะคะนี่ค่ะ มือจับนะคะ จากเดิมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ช่วยเรื่องรอยขีดข่วนได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จากเดิมเป็นสีลายสีดำใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็ทำให้ ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟิล์มกรองแสงคิ้วกันสาดอะไรอย่างนี้หมวยแถมให้เหมือนเดิมนะคะ มาชมภายในกันบ้างนะคะ ซึ่งภายในนะคะเขาก็จะ ทำการตกแต่งดีไซน์นะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถในส่วนของคอนโซลก่อนเลยดีกว่าค่ะ จากเดิมนะคะคอนโซลจะเป็นสีดำตัดเทาแลมโบเนาะแต่นี้เขาทำเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตความพรีเมียมให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนเดิมปรับได้สี่ทิศทางเหมือนเดิมนะคะ หน้าจอหน้าปัดเป็นดิจิตอลเหมือนเดิมค่ะ Sync 4A ก็มาเหมือนเดิมเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เหมือนเดิมนะคะ ถัดลงมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ ใส่ชาร์จ Type C และ USB มีให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี 2025 ดูยังไงดูตรงนี้ค่ะ มี i stop นะคะ ถ้าเป็นโฉมใหม่เนี่ยจะมี i stop มาให้แล้วนะคะอ่ะถัดมาที่เบาะกันบ้างค่ะ ในรุ่น XLS จากเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าใช่ไหมคะโฉมใหม่ปรับใหม่ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ การดีไซน์ของเขาเนี่ย จะหล่อมากเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ จะสังเกตว่าเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เล่นลายแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะนะคะ ปรับมือเหมือนเดิมค่ะนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่แถว 2 กัน สำหรับแถว 2 นะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมนะคะ คือนี่เลยค่ะ มีที่พักแขนนะคะให้ด้วยนะคะ ซึ่งในรุ่นเดิมๆเนี่ย XLS รุ่นเดิมเนี่ยจะไม่มีที่พักแขนนะคะ ถ้าเป็นโฉมปี 25 จะมีที่พักแขนมาให้ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้นะคะ เหมือนตัวรุ่นสปอร์ตเลยนะคะ นี่คือข้อแตกต่างนะคะ ในส่วนของตัว XLS โฉมปี 25 นี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ สำหรับด้านท้ายกระบะนะคะ ช่วงล่างเหมือนเดิมค่ะแหนบ 4 ชั้นโช้ค twin โช้คตั้งอยู่นอกเชสซีนะคะ ช่วยการทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะดรัมเบรกมีมาให้เหมือนเดิมสิ่งที่ต่างกันนะคะ ก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะกันชนท้ายนะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่า XLS โฉมปี 25 นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสีดำด้าน ลดรอยขีดข่วนได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาลูกค้าแบบปีนขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ กล้องมองหลังในรุ่น XLS มีมาให้เหมือนเดิมค่ะนะคะ แสดงผลบนหน้าจอ Sync 4A เหมือนเดิมนะ ตัวฝาท้ายกระบะนะคะ ก็ยังเป็นแบบหนักเหมือนเดิมนะคะ กระบะ liner ติดตั้งให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อให้น้องหมวยลี่ได้เลยนะคะเบอร์โทรทิ้งให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเน้นย้ำโปรโมชั่นด้านหน้ารถกันอีกรอบนึงค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารุ่น Ford Ranger DBL XLS โฉมปี 25 นี้นะคะ ที่ปรับเปลี่ยนมาแล้วนะคะ กับราคาค่าตัวค่ะ 919,000 บาทนะคะ รุ่นนี้คันนี้ถูกใจคุณลูกค้าอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาเน้นย้ำราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันอีกรอบนึงเนาะจากเดิมนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 919,000 บาท จัดราคาพิเศษให้เลยนะคะ 1 2 3 น้องหมวยจัดราคาพิเศษให้เลยนะคะ เพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้น ฟรีประกันชั้นหนึ่งของแถมทุกอย่างครบเหมือนเดิมนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจหรือพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0944968939 หรือว่าแอดไลน์ QR Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก่อนจากกันค่ะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นอัปเดตนะคะ แล้วก็รถสวยๆ จากหมวยลี่เซลฟอร์ดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ